สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ของเดือนตุลาคม 2567 แล้วนะคะ แม่เพ็ญก็ได้สรุปแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆ เนาะ ทุกๆ สำนักให้กับ FC ทางช่องไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะมาสรุปแนวทางฮานอยเนาะค่ะ ของทุกๆ เซียนของทุกๆ สำนักให้กับ FC ทางช่องเป็นคลิปที่ 2 ของมื้อนี้นะคะ FC มื้อนี้จะมีสองคลิปนี่นะคะ เป็นสรุปฮานอยและลาวพัฒนาเนาะ ให้กับ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ FC แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางฮานอยเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็มีของอาจารย์ไสวมาฝากก่อนเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ เพราะว่ามื้อเช้าของอาจารย์ไสวมาบ่ทันเนาะค่ะ แม่เพ็ญได้สรุปไปก่อนเนาะ ก็จะมาเอาให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางในคลิปนี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางสรุปฮานอยของทุกๆ สำนักเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆ สำนักด้วยเด้อเนาะ ค่ะ FC อ่ะ แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องค่ะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวก่อนเนาะ งวดวันที่ 4 ที่ผ่านมาของอาจารย์ไสวก็ให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 0 เนาะ 9 มาล่างนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 9 มาล่างค่ะ จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนวันนี้เนาะ ส่วนวันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวก็ให้มาวิ่งรูดที่ 5 กับ 6 นี่ค่ะ FC 5 มาอีกแล้ว 6 มาอีกแล้วเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ เมื่อคืนนี้ว่าแต่เมื่อคืนนี้ คลิปลาวพัฒนาเนาะ ของหลายๆ สำนักก็มาเด่นที่ 5 กับ 6 แล้วก็ 9 นะคะ FC ตัววิ่งตัวรูดนะคะ จะมี 3 ตัวจับไปเลยค่ะ ถ้าเด่นแบบนี้จับคู่ที่ 659 หรือว่า 956 กลับไปกลับมา 6 ประตูเลยเนาะ ถ้ามันเด่นอย่างนี้นะ FC ทั้งสองก็ลองพิจารณาเอาเนาะ นี่ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูด 5 กับ 6 ลาวพัฒนาเนาะ ก็จับคู่ที่ 54 56 57 58 59 แล้วก็ 64 67 68 และ 69 ส่วนตัวกัน ตัวกันก็จะเป็น 24 48 35 นะคะ ของวันที่ 7 เดือนตุลาคม 2567 วันนี้นะคะ ของอาจารย์ไสว อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวนะคะ เจ้าเดียวโดดๆ เนาะ เหลือแค่ของลุงโชคดี ลุงโชคดีจะชอบส่งให้มาตอนบ่ายๆ เนาะ แม่เพ็ญก็จะบ่ทันลงคลิปให้ จะลงในกลุ่มให้เด้อนะคะ FC ผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็ถ่าเอาอยู่ในกลุ่มค่ะ ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อฮานอยกันดีกว่า มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 6 เนาะ ผลฮานอยพิเศษบนออก 554 ล่างออก 94 ส่วนฮานอยปกติบนออก 858 ล่างออก 34 นอย VIP บนออก 037 ล่างออก 03 นะคะ FC มาเบิ่งเจ้าแรกฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันค่ะ ตาให้มาฮานอยแยกเมื่อวานนี้วิ่งรูดมาสองฮานอยเนาะ ก็คือฮานอยพิเศษและฮานอย VIP นั่นเองเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า สลับกันเนาะ ส่วนเขาฝากมาให้มาเมื่อวานนี้ก็วิ่งรูดมาสองฮานอย ฮานอยพิเศษและ VIP แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ FC เนาะ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมให้ 9 กับ 2 9 มาค่ะ จับคู่เข้าที่ 49 หรือว่า 94 นอยพิเศษนั่นเองเนาะ ล่างค่ะ เข้าหนึ่งนอย ส่วนอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้ 8 กับ 9 มาทั้งสองตัว จับคู่เข้าชุดเน้น 37 นอย VIP ตรงๆ และเลขวินมาด้วยกันก็คือ 94 เนาะ ล่างของนอยพิเศษค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสว 2 กับ 9 9 มาค่ะ เมื่อวานนี้จับคู่ให้เข้าที่ 49 เนาะ นอยพิเศษออกตัวกลับ 94 และ 30 หรือว่า 03 ล่างของนอย VIP เมื่อวานนี้อาจารย์ไสวมัก 9 กับ 3 ก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ วันนี้จะได้ตัวใดไปเบิ่งนำกันเนาะ ส่วนแม่ริ้วก็ให้ 4 กับ 3 วิ่งรูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะ จับคู่เข้าให้สองนอยก็คือ 43 หรือว่า 34 นอยปกติชุดเน้นนะคะ และ 30 หรือว่า 03 นอย VIP เนาะ ก็เข้าชุดเน้นคือกันค่ะ 930 น่าจะเป็น 730 เนาะ FC จะได้โตดชุยหน้าชุยหลังอยู่เนาะ ของแม่ริ้วเลขสามตัว พ่อเกรียง 2 กับ 0 วันนี้เน้น เมื่อวานนี้เนาะ 2 กับ 0 มาที่ 0 จับคู่เข้าที่ 30 หรือว่า 03 นั่นเองนะคะ หนึ่งนอย สุดใจพารวย 9 เม็ดเดียว 9 มาค่ะ 9 มานอยแรก จับคู่เข้าที่ 94 ตรงๆ ค่ะ ของเซียนอุดร เน้นรูดเบิ้ล 3 ฮานอย บ่มาเลยค่ะ เซียนเชียงใหม่ 1 กับ 3 3 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ 3 มาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ คุณพหัสให้ 1 เม็ดเดียว บ่มี 1 จักตัวเนาะค่ะ หลุดค่ะ บ่เข้า หลุด เน้นรูด 1 บ่มาจักตัวเลย ส่วนของเซียนโคราชให้ 2 กับ 3 มาตัวรอง 3 จับคู่เข้าที่ 34 นะคะ อ่ะ ได้ผลงานของทุกสำนักแล้ว มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 7 วันนี้นะคะ วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 3 เด่น 1 รอง 3 นะคะ วิ่งรูดจับคู่ชุดเน้น 13 17 19 ชุดรองก็คือ 32 37 และ 39 นะคะ ของเซียนอุดรนะคะ FC ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้พลาดเลยค่ะเนาะ ให้เน้นรูดเบิ้ล เบิ้ลบ่มาจักหน่อยเลยนะคะ บ่เข้า วันนี้ให้เด่น 1 รอง 3 ค่ะ วิ่งรูด จับคู่ชุดเน้น 13 17 19 32 37 39 ชุดรองสามคู่ ชุดเน้นสามคู่นะคะ มาต่อของพี่พหัส มื้อนี้ให้วิ่งรูดที่ 4 เด่น 1 รอง 4 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 10 13 16 และ 17 ชุดรองจะเป็น 41 43 46 และ 47 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพี่พหัสก็หลุดค่ะ วันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่เนาะ วิ่งรูด 1 บ่มาจักตัว มื้อนี้มาแน่ๆ เลย เน้น 1 รอง 4 ค่ะวันนี้ จับคู่ชุดเน้น 10 13 16 17 ชุดรอง 41 43 46 และ 47 นะคะ แคปหน้าจอเอาของสองเซียนก่อนเนาะ ฮานอยวันนี้จ้า ของเซียนอุดรและพหัส channel เมื่อวานนี้หลุดทั้งสองสำนักเลย มื้อนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ แตกบนแตกล่างนะจ้า ได้แล้วไปต่อนะคะ ของเซียนโคราช วันนี้ให้ 7 เด่น 7 รอง 8 ค่ะ วิ่งรูดเนาะ จับคู่ชุดเน้น 71 76 78 ชุดรอง 81 86 89 นะคะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 3 มาที่ตัวรอง 3 จับคู่เข้าชุดรอง 34 เนาะ เลขออก 43 ค่ะ ส่วนวันนี้เด่น 7 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 71 76 78 ชุดรอง 81 86 และ 89 มาต่อของเซียนเชียงใหม่ เน้นวันนี้วิ่งรูดเน้น 3 รอง 4 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 30 31 32 37 นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 40 41 42 และ 47 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 มาตัวรอง 3 แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนวันนี้เด่น 3 รอง 4 จับคู่ที่ 30 31 32 37 แล้วก็ชุดรอง 40 41 42 และ 47 เนาะ อ่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและของเซียนเชียงใหม่ฮานอยรวมวันนี้นะคะ ไปต่อนะคะ FC เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่ามันจะยาวแน่เนาะคลิปนี้ เพราะว่าสรุปครบจบทุกสำนักนะคะ ดูให้จบทุกคลิปนะคะ ทั้งสรุปลาวและสรุปฮานอยนะคะ จะได้เข้าใจและจะได้เห็นทุกเซียนเนาะ มาเอาของสุดใจพารวยต่อเลย สุดใจพารวยให้วิ่งรูด 2 ตัวเดียว จับคู่ 23 20 21 43 40 และ 41 นะคะ สุดใจพารวยให้มา ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 ตัวเดียว 9 ก็มา จับคู่ให้เข้าที่ 94 ตรงๆ นะคะ ล่างของนอยพิเศษ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 2 ตัวเดียว จับคู่ 23 20 21 แล้วก็ 43 40 41 นั่นเองนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว วันนี้ฮานอยรวมอาจารย์ไสวก็จะให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 4 จับคู่ที่ 07 27 37 67 และ 97 แล้วก็ 04 24 34 64 และ 94 ส่วนตัวกันมี 3 คู่ 71 28 14 เนาะ วันนี้อาจารย์ไสวเพิ่นมักที่ 4 กับ 2 นะคะ FC วันนี้ชอบส่วนตัว 4 กับ 2 มักกะตาม บ่มักกะผ่านได้เนาะ ส่วนเลขสูตรมา 7 กับ 4 ส่วนเลขมักเพิ่นมา 4 กับ 2 นะคะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้ 2 ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ฮานอยอาจารย์ไสวเข้าดี ถึงจะหลายคู่แต่ว่ามันก็คุ้มนะคะเนาะ ดีกว่ารูดนะคะ FC เนาะ มันก็ดีกว่ารูดนะคะเนาะ FC ว่าบ่เนาะ ถ้าจับคู่เข้าให้แบบนี้ทุกมื้อ มื้อละสองนอยสามนอย มันก็ได้เด้อเนาะ มันก็ได้อยู่ค่ะ มันก็ดีกว่ารูดอยู่นะคะ เนาะ ส่วนวันนี้ก็วิ่งรูด 7 กับ 4 จับคู่ 07 27 37 67 97 04 24 34 64 94 ชุดกัน 71 28 และ 14 ส่วนตัวชอบวันนี้ 4 กับ 2 นะคะ ตัววิ่งตัวรูด แคปหน้าจอเอาของสุดใจพารวยและอาจารย์ไสวเนาะ ฮานอยรวมวันที่ 7 นะคะ ได้แล้วเนาะ ก็ไปต่อกันค่ะ FC ของพ่อเกรียง วันนี้พ่อให้วิ่งรูด 4 กับ 5 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 04 05 06 95 96 86 แล้วก็ชุดรอง 84 85 และ 94 ค่ะ ฮานอยรวมพ่อเกรียงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูด 2 กับ 0 0 มา จับคู่เข้าหนึ่งนอยเนาะ 30 หรือว่า 03 ของนอย VIP นั่นเอง ส่วนวันนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ชุดเน้น 04 05 06 แล้วก็ 94 95 96 ส่วนชุดรอง 84 85 และ 94 นะคะ มาต่อที่ของฮานอยรวมแม่ริ้ว วันนี้แม่ริ้วให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 มีชุด 3 ตัวมาฝากสี่คู่ก็คือ 450 114 314 564 นะคะ มีมื้อหนึ่งต้องเข้าสามตัวแน่ๆ เลยเนาะ เพราะว่าฉุยหน้าฉุยหลังไปเทื่อละแต้มสองแต้มนะคะ FC ชุดเน้นสองตัวบนล่าง 50 54 14 64 และ 94 ชุดรอง 11 11 61 81 นะคะ ของแม่ริ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานแม่ก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 3 ก็มาทั้งสองตัวเนาะ แล้วก็จับคู่ให้เข้าสองฮานอย ก็คือฮานอยปกติและ VIP เนาะ 343 และ 30 ออกตัวกลับนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 4 วันนี้เนาะ ชุด 3 ตัวมี 450 114 314 564 ชุดเน้นสองตัวบนล่าง 50 54 14 64 และ 91 ส่วนชุดรอง 11 61 และ 81 นะคะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของแม่ริ้วและพ่อเกรียงกันก่อนนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ FC ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันนี้ฮานอยรวมอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 มื้อนี้ 1 มาแฮงเนาะค่ะ ฮานอยค่ะ ฮานอยวันนี้ 1 กับ 4 มาหลายเจ้าแฮงค่ะ 1 กับ 4 มาแทบทุกเจ้าเลยเนาะ นะคะ วันนี้ฮานอยอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดวิ่ง 0 กับ 1 จับคู่ 40 04 41 14 50 05 แล้วก็ 51 15 ส่วนเลขวินมี 901456 นะคะ FC เนาะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้อาจารย์ทำผลงานออกมาได้จับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งนอยนะคะ ก็คือ 37 ตรงๆ นอย VIP และวิน 94 นะคะ FC เข้าที่ 94 ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งนอยเนาะ และวิ่งรูดวันนี้ ส่วนวันนี้นะวิ่งรูดที่ 0 กับ 1 มาอีกแล้ว 0 กับ 1 จับคู่ 40 04 14 41 50 05 51 15 เลขวินมี 901456 เนาะ ผู้ใดที่บ่มักตัวที่อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเพิ่นจับคู่ให้ก็หาจับคู่เอาเองนะคะ ตามเลขวินค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพ ฮานอยรวมวันนี้ 0 กับ 3 เนาะ 0 กับ 3 ให้มาจับคู่ 20 50 80 90 31 35 38 และ 39 ค่ะวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ต้อย ตาปากน้ำโพเนาะ ให้ 9 กับ 2 ก็มาที่ 9 จับคู่เข้าที่ 49 ออกตัวกลับเนาะ เลขออก 94 นะคะ FC ของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยรวม ส่วนวันนี้วิ่งรูด 0 กับ 3 จับคู่ 20 50 80 90 31 35 38 และ 39 มาแคปหน้าจอเอานำกันเด้อจ้ะ ฮานอยรวมอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ตาปากน้ำโพค่ะ ไปต่อค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยแยกเลย วันนี้ฮานอยแยกเขาฝากมา นอยพิเศษให้รูด 5 กับ 6 จับคู่ 58 59 68 69 เนาะ ชุด 3 ตัวบนนี่ 569 และ 685 ส่วนฮานอยปกติให้ 8 กับ 9 จับคู่ที่ 86 87 96 97 ชุด 3 ตัวบน 897 และ 986 นะคะ FC ส่วนฮานอย VIP ก็ให้วิ่งรูดที่ 7 กับ 8 จับคู่ที่ 74 75 84 85 ชุด 3 ตัวบน 785 และ 874 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เลขเขาฝากมาก็วิ่งรูดให้เข้า 2 ฮานอยเนาะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ เพิ่นให้ 72 ให้เลขออก 73 37 เนาะ เสียดายค่ะ ฉุยหน้าฉุยหลังอยู่เนาะ จับคู่ก็ได้ บางเทื่อก็สลับหน้าสลับหลังเนาะ ได้แล้วเนาะ ไปต่อของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้เนาะ ฮานอยรวมของตาปาก ฮานอยแยกเนาะค่ะ เว้าผิดอีกแล้ว ฮานอยแยก นอยพิเศษให้วิ่งรูดที่ 0 กับ 3 ค่ะ จับคู่ 05 08 35 38 ชุด 3 ตัวบนมี 038 และ 305 เนาะ แล้วก็มาต่อนอยปกติให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 1 จับคู่ที่ 83 86 13 16 ชุด 3 ตัวบนก็จะเป็น 816 และ 183 ส่วนฮานอย VIP ก็ให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 2 จับคู่ที่ 97 90 27 20 ชุด 3 ตัวบน 920 และ 297 นะคะ ของตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้ตาก็ให้มาวิ่งรูด เข้า 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ FC อ่ะ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยเนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ หาหยิบซื้อตัวละ 5 บาท 2 บาท 3 บาท 10 บาท ซื้อไว้นะคะ FC อยู่ฟัง เฮามักเล่นเลยเนาะ เฮามัก เฮาก็ต้องฮู้จักเล่นเด้อจ้า FC เพื่อว่าบ่เป็นการทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกสำนักให้มา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ให้ FC ทั้งช่องพิจารณากันเอานะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้เฮงให้ปังทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ สวัสดีค่ะ